สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับความลับของอานุภาพ ว่านสี่ทิศ ที่เราปลูกกันอยู่ ท่านรู้ไหมว่า นอกจากจะให้ความสวยงามแล้ว ยังมีบางสิ่ง ที่น่าสนใจเนี่ยซ่อนอยู่ ซึ่งผมสังเกตมาจากการปลูกว่านสี่ทิศมาร่วม 20 กว่าปี นำมาถ่ายทอดให้ฟังกันนะครับ ว่านสี่ทิศมีความเชื่อกันมาแต่โบราณกาลว่าเป็นว่านสิริมงคล ต่อผู้ที่ปลูกเลี้ยงเป็นเจ้าของ หากปลูกด้วยความตั้งใจ ผลดีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของว่านย่อมเกิดขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สำหรับตัวผม แต่เดิมไม่ได้เลี้ยงว่านสี่ทิศมาก่อน แต่ก็มีเหตุ ให้ได้มาปลูกว่านชนิดนี้ ทำให้มีความรักความผูกพัน กับไม้หัวดังกล่าว จนเกิดความประทับใจ และสิ่งที่เป็นประสบการณ์ตรงแก่ตัวผมก็คือ ถ้าปลูกว่านสี่ทิศไว้หน้าบ้าน ผมสังเกตเห็นว่าสิ่งที่ดีๆ เช่นโชคลาภเงินทอง ความโชคดีต่างๆ จะเข้าสู่ ผู้เป็นเจ้าของ โดยเฉพาะช่วงที่ว่านออกดอกเองโดยไม่ได้ไปบังคับด้วยกรรมวิธีพิเศษใดๆ และถ้าปลูกไว้หลังบ้าน จะสามารถเก็บเงินเก็บทองเอาไว้ได้อยู่ โดยเฉพาะหากฝากธนาคารไว้ ก็จะฝากเงินเอาไว้ได้มากยิ่งขึ้น การปลูกว่านสี่ทิศ ก็เหมือนกับปลูกว่านเสี่ยงทาย ชนิดอื่นๆทั่วไป หากบำรุงรักษาดี รดน้ำใส่ปุ๋ยตามปกตินะครับ ไม่ไปเดินข้ามต้นว่านที่เราปลูกไว้ เวลาว่านมีดอก ก็มักจะ บอกเหตุ บางอย่างในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่ง เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ ในโอกาสข้างหน้า ผมก็จะทยอยมาเล่าให้ฟังว่าว่านสี่ทิศ ในแต่ละดอก จะสื่อความหมายอะไรบ้าง คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ให้งมงาย แต่เป็นประสบการณ์ตรงของผมมาเล่าสู่กันฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม ว่านสี่ทิศจะถูกหรือแพง จะเป็นของบ้านเราหรือของต่างประเทศ เมื่อปลูกด้วยจิตวิญญาณที่รักมุ่งมั่น เชื่อมั่นในพลังแห่งว่านย่อมนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล โชคดีมีชัยในทุกสถาน ทุกการทุกเมื่อครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้รับชม ช่องของผม นะครับ และขอความกรุณาได้ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ หากสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ครับ ขอขอบคุณครับ